สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ เราจะมาดู ต้นลำไยนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ววันที่ 17 มีนา เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ 17 มีนาผมราดสารลำไยนะครับ ครบรอบ 1 เดือนพอดีวันนี้ 18 เมษายนนะครับ 1 เดือน เราจะมาดูว่า ความเปลี่ยนแปลงนะครับ 1 เดือนเนี่ย ต้นลำไยเรามันจะออกดอกไหม ก็มาดูกันเลยครับ มาดูกันเลย ยอดแรกนะครับ ความเปลี่ยนแปลง ของเขาจะเป็นยังไง เริ่ม จุดไข่ปลาครับ เริ่มไข่ปลาเนี่ยระยะนี้ เขาเรียกว่าไข่ปลาครับ เล็กๆตุ่มๆระยะเริ่มแรกเขา ก็1 เดือนก็ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ1 เดือนเนี่ยต้นลำไยเราก็ออกดอก ก็ มาดูช่อต่อไปนะครับ ช่อต่อไปที่จะเป็นยังไง ระยะไข่ปลาครับ จุดเล็กๆนี่ออกดอกแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ต้องงดน้ำ ที่ลาดไว้มี2ต้นนะครับ มาดูต้นต่อไปนะครับ ดูต้นที่2นะครับต้นนี้ลักษณะใบเขาจะ แตกใบอ่อนก่อนนะครับ แตกใบอ่อน ต้นนี้ชัดเจนครับดอกเขาเริ่มให้เรา ออกมองออกว่าเขาออกดอก ตุ่มตาดอกเขา ก็ เห็นเป็นจุดไข่ปลาครับตอนนี้เริ่ม หน้ามันเริ่มไข่ปลานะครับ เนี่ย เริ่มไข่ปลา ไข่ปลาครับต้นนี้ ต้นนี้ออกประมาณ ทั้งต้นประมาณ 95% นะครับ ต้นนี้ออกดีครับ สวยงาม ก็หลังจากนี้เขาออกดอกชัดเจนนะครับก็จะ บำรุงดอกครับยืดช่อดอกครับ ให้ปุ๋ยทั้งใบ สังเกตครับยอดครับ นี่ออกครับ ก็ หลังจากนี้ก็ประมาณ นับไปเลยครับ 6 เดือนครับได้เก็บผลผลิตนะครับ 6 เดือนเก็บผลผลิต ลำไยใช้เวลานานครับ กว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ลำไยนี่ใช้เวลานาน กว่าจะได้เก็บเกี่ยว ก็ขอบคุณครับ ติดตามตอน ระยะ เมล็ดเขาเท่า ถั่วเขียวนะผมจะถ่ายทำอีกที ช่วงนี้ก็มาดู การเปลี่ยนแปลง ของต้นครับ ว่าจะพัฒนาการไปด้านไหน ก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ